ปูเสฉวนจะได้ไม่ต้องอยู่ในแก้วอีกต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษของเรามากเลยที่ได้มาบุกออฟฟิศของธนาคารขยะนะคะ เป็นเพจขยะมรสุมที่ตอนนี้เขามีแคมเปญส่งเปลือกหอยคืนสู่ทะเลนะคะ
ขับรถมาจากตองวันหนึ่งสองร้อยโล
อันนี้นะคะก็คือเป็นหอยที่มีคนส่งกลับมาคืนนะคะ คืนสู่ทะเลแล้วก็เป็นบ้านของปูเสฉวนนะสำหรับเปลือกหอยแบบนี้นะคะ มันเป็นเป็นเป็นเปลือกหอยสองฝาเนาะ
อืม
แน่นอนว่าปูเสฉวนอยู่ไม่ได้ แต่ว่าเราจะเอาไปคืนชายหาดเพื่อเป็นการเพิ่มแคลเซียมให้กับทะเลใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะไปคืน
คือเพิ่มแคลเซียมยังไงอะคะ
ให้ให้เขาย่อยสลายเพื่อเป็นชายหาด เพราะว่าในตัวเปลือกหอยอะมันคือแคลเซียมคาร์บอเนต
อ่า
มันคือหินปูน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขากลับลงน้ำไปเขาก็จะละลายไปในน้ำตามเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ระบบธรรมชาติของเขาอะตายบ่อยๆอะไรประมาณนั้น
แล้วตอนนี้นะคะพี่โบ๊ทนะคะก็จะพาเราเอาเปลือกหอยไปคืนชายหาดนะคะที่หาดพาราไดซ์บีชนะ
ใช่ ใช่ซึ่งมันเป็นหาดเราแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งของหาดเนี้ยเพื่อเอาเปลือกหอยไปคืนปูเสฉวน เพื่อเอาไว้รองรับปูเสฉวนที่มีคนส่งมา คือปูเสฉวนนะถูกจับไปจากภูเก็ตถูกไหม
ค่ะ
ไปอยู่ที่ตลาดซันเดย์จตุจักร
ค่ะใช่
ซื้อจากนี่ไปตัวยี่สิบไปขายตัวที่นู่นตัวละร้อยสองร้อย
ค่ะ
เพื่อไปทำกำไร
ปูเนี่ยนะคะ
ใช่ปูเสฉวนนี่แหละ hermit hermit crab อะไร
ใช่ หนู ยังเคยซื้อมาเลี้ยงเลยอะ
แล้วไม่
รู้สึกผิดมากเลยนึก
ไม่ชาติ
นึกย้อนกลับไป
ชาตินี้ชาตินี้ไม่เคยมีใครส่งปูกลับคืนมาเลย ไม่เคยมีใครเอาเปลือกหอยไปคืนเลย ทุกคนมีแต่เก็บไปเก็บไป แล้วตอนนี้เราเราเปลี่ยนแล้ว แล้วเรามาเริ่มกันใหม่นะ เรามาเอาปูเสฉวนพ่อแม่พันธุ์ที่คุณเลี้ยงไว้นะ คุณส่งกลับมา เราจะหาที่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่มีนายทุนกระเป๋าหนาๆเราจะขอที่สักสิบไร่ เราจะทำระบบเลี้ยง เป็น system เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปู เราจะเพาะพันธุ์เขาแล้วปล่อยกลับคืน
อืม อืม
แล้วเราจะเอาปูมะพร้าวกลับมา
แล้วปูเสฉวนนะคะ มันมีผลกับระบบนิเวศยังไงบ้าง
มันคือถ้าเกิดเหมือนผมใช่ไหม
ค่ะ
Environment cleaning the beach
ค่ะ
เขาคือ animal cleaning the beach เขาคือสัตว์ที่คอยทำความสะอาดชายหาดคอยกินซากสัตว์ซากของเน่าของเสียซากใบไม้ลูกหูกวางใบไม้ของเปื่อยขอนไม้
พวกที่เป็นฟู้ดเวส
กินย่อยย่อยปะการังให้เป็นทราย คล้ายๆกับปลานกแก้ว
อ๋อถ้าปลาปลาปลานกแก้วจะอยู่เป็นเป็นเป็นคลีนนิ่งอยู่ในน้ำ
อ่า ใช่ในน้ำอันนี้อยู่บนบกจ้ะเพราะมันคือ land hermit crab มันคือปูเสฉวนบก
ก็คือปลานกแก้วที่เขาไม่รณรงค์ให้ทานกันเพราะว่าปลานกแก้วค่ะจะเป็นสัตว์ที่อึออกมาเป็นทราย
ใช่ ถูกต้องอันเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือเขาจะย่อยเศษซากอินทรีย์บนชายหาดให้กลายเป็นทราย
ใช่ อ
เพราะถามว่าเขากินปะการังไปอ่ะมันคงจะไม่เข้าเส้นเลือดหรอก
ืม
มันก็เป็นเศษๆนี่แหละ
ค่ะ อ๋ อ๋อโอเค
มันคืออันเดียวกันแต่ว่าเราไม่รู้เราไม่ใส่ใจเพราะทำไมเราไม่ใส่ใจเพราะตัวเขาเล็ก พอเขาออกมาในเวลากลางคืนเราไม่เคยไปเห็นเขา คนทุกคนคิดว่าปูเสฉวนนะตัวแค่นี้
อ่าจะมีประโยชน์อะไร
จริงๆมันไม่ใช่ตัวแค่นี้ไม่งั้นผมไม่เอาเปลือกอันนี้มาหรอก
ตัวใหญ่ก็มีใช่เราเห็น
ตัวเท่ากำหมัดเลย
ค่ะ
บางที่เราต้องเดินไปหกชั่วโมงเงี้ย เพื่อไปนั่งดูปูเปลี่ยนเปลือกสักสามชั่วโมงใช้เวลาหนึ่งคืนเก้าชั่วโมง
แล้วแล้วเห็นมาเขาเปลี่ยนไหมคะ
เห็น มีคลิปในเพจเรียบร้อยลงไปหมดแล้วจ้ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่พาราไดซ์บีชเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ชายหาดแล้วก็เอาเปลือกหอยไปคืนให้ทะเล คืนให้ปูเสฉวนนะ ปูเสฉวนจะได้ไม่ต้องอยู่ในแก้วอีกต่อไป ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือคือแบบว่าอะไรแค่นี้มันก็แบบว่าไม่หมดหาดหรอก แต่เรามีกันคนละมือเราก็ร้อยมือก็ร้อยเปลือกหอย เราช่วยกันได้นะคะ
เวลาเอาเปลือกหอยมาคืนใช่ไหมทุกคนจะเข้าใจว่าผมเอามาคืนทะเลมาปล่อยทะเลใช่ไหมเวลาให้ปูเสฉวนนะ ไม่ใช่นู่นจ้ะ อยู่บนเขาอยู่บนเขาจ้ะเขาไม่ได้อยู่ริมทะเลเขาอยู่บนเขา
ขึ้นไปบนเขา หรอ
เขาเป็น land hermit crab เขาเป็นปูเสฉวนบก เพราะฉะนั้นเขาอยู่กันแบบนี้แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเขาจะลงมาเพื่อรับน้ำทะเลมาหาอะไรกินมาเดินบนชายหาดอะไรประมาณนี้เขาจะอยู่บนหาดบนหาดกลางคืนนะแต่กลางวันนู่น
เขาริมทะเล อ๋อ
แอบไปอยู่ข้างบนเนี่ยต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวขึ้นไป
อ๋อ คือต้องเอามาแช่น้ำก่อน แช่เพื่ออะไรอ่ะ
มันไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง แล้วกลิ่นเขาอะ มันไม่เหมือนกัน
อ๋อให้คุ้นชินกับกลิ่น
มันอ่าน มันอารมณ์ประมาณหญ้าโดนฝนตกใหม่ๆอะ นึกออกไหมเหมือนเราได้กลิ่นหญ้าตอนฝนตกใหม่ๆอะ
อ่า
กลิ่นเขาจะเป็น เนี่ยดมดูเลย
อืม
เขาจะเป็นกลิ่นทะเลเว้ยใช่
กลิ่นทะเล
ก็คือเดี๋ยวโปรยไปเขาจะมากันเอง automatic เลย
อ๋อ ก็คือได้กลิ่นที่เหมือนคุณเขาคุ้นคุ้นชินเหมือนแล้วเวลาเราเปลี่ยนน้ำปลาใช่ไหมที่ไม่เอาน้ำเก่าออกหมด
ใช่ ใช่ เนี่ยเหมือนว่าปกติมันนี่มันอยู่มันเป็นสิบปีแล้วนะมันไม่มีกลิ่นใช่ไหม พอมันโดนทะเลปุ๊บมันมีกลิ่นทันทีเลย
ล้างไป อ๋อ อันนี้เราต้องเอามาแช่น้ำในที่ที่เราจะปล่อย
ใช่
คืนสู่ทะเลนะ
นี่
เพื่อให้เขาคุ้นชิน
โดน
เดินอยู่เนี่ยหลบแล้วหลบแล้วหลบ
โดนนี่แหละ
มันก็จะมีกลิ่นเค็มของไอทะเล ซึ่งเอาไปโปรยสักพักเดี๋ยวปูเสฉวนเขาก็จะมาของเขาเอง
อืม อยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ย
นี่ไงตัวนี้เขาคลานออกมา
อ๋อ นี่คือตัวเล็กตัวน้อยก็ รับหมดนะคะคืนมาได้เลยค่ะ
รับหมด
ขอให้เป็นเปลือกหอยที่แท้จริง หอยแมงภู่หอยอะไรก็รับนะคะ
เอาหมด
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขานะคะ จริงๆที่พี่เขาเอาเปลือกหอยคืนสู่ปูเสฉวนก็คือคืนให้บนเขานะ เพราะว่ามันเป็นปูเสฉวนบกสำหรับที่หาดพาราไดซ์ที่นี่นะคะ แล้วน้องๆเขาจะเดินลงมา <laughs> ตอนกลางคืนเพื่อ
ใช่คืนนี้นอนไหนอ่ะ
คืนนี้กลับค่ะกลับเย็นนี้
โอเคจบเลยอย่างเงี้ย
น้องๆเขาจะเดินมาลงจากเขาตอนกลางคืนเพื่อมา กินอะไรในทะเลใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้เป็นการตอนกลางวันนะคะเราก็เลยต้องเดินขึ้นเขา แทน
อ่ะ เดี๋ยวผมเทไว้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวส่งไปให้ดูว่ามันหายไหม อ่ะ ฝ้ายวางเองก็ได้ ใช่ไหม นะเอ๋นี่ไง วางเวลาวางอะเราวาง
มาพี่โบ ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
เรา ใช่วางไว้เลยนี่เราวางแบบเนี้ยเราวางให้มันเป็นระเบียบนะครับ เพราะเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิดวันไหนผมมา
ถ้าอย่างเงี้ยตัวเล็กขนาดนี้ก็อยู่อยู่ได้ก็อยู่
มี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 
อ่าแล้วหอยเป็นรูๆอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่อยู่ก็กินซะ
อ๋อมันเป็นอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่มันกินเปลือกตัวเองด้วย วางเรียงให้เป็นระเบียบครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าถ่ายรูปเก็บไปใช่ไหมเดี๋ยวจะได้รู้ว่าอันไหนมันเอาไป
มันหายไปใช่ไหม
ใช่ เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันโรยแล้วใช่ไหมแล้วอยู่ๆมาเจอเปลือกหอยว่างๆแบบเนี้ย เนี่ย สภาพเก่าๆแบบเนี้ยอันนี้คือเขาเปลี่ยนอันไปแล้วก็เปลี่ยนทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
ก็เอาของเราไปแล้วเพราะตรงเนี้ยให้ไปเยอะมาก
ตอนนี้นะเราก็กำลังวางหอยเพื่อให้ปูเสฉวนมา มาเอาไปทำบ้านนะคะ วางเรีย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 งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าเปลือกหอยเราหายไปบ้างหรือเปล่า แล้วถ้าสำหรับที่เราเดินเดินไปแล้วเจอเปลือกหอยอยู่ระหว่างทางคือน้องเขาเปลี่ยนเสื้อแล้ว
ใช่
เปลี่ยนหลังคาบ้านแล้ว ก็เหมือนเราส่งต่อเสื้อที่เราใส่ไม่ได้ให้น้องเรา เมื่อเราตัวใหญ่ขึ้น
มันต้องขนาดไหนถึงว่าเราขอรับบริจาคปูเสฉวนเปลือกหอยจากคนที่เราไม่รู้จัก จากภาคอื่นของประเทศอะ
เพราะว่า เพราะว่ามันสะอาด
แล้ว เราเอามาวางให้ปูเสฉวนที่เราไม่เคยเห็นหน้า
มันสะอาด
เราเอามาวางให้ปูเสฉวนที่เราไม่เคยเห็นหน้า อีกที่นึง
ตอนนี้เราก็คืนเปลือกหอยให้น้องปูเสฉวนเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปคืนเปลือกหอยให้ทะเลด้านล่างต่อ
มางวดหน้า
นี่อันนี้คือน้องเปลี่ยนไปแล้ว น้องเปลี่ยนบ้านแล้วนะคะสำหรับหอยที่จะเป็นบ้านปูเสฉวนนะก็ต้องเป็นหอยฝาเดียวก็คืออย่างพวกหอยหวานนะคะยกตัวอย่างง่ายๆที่เราทานกันเนาะเราทานหอยหวานเสร็จเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอาเปลือกคืนแล้วแล้วค่ะล้างแล้วก็ส่งมาที่นี่ แล้วต่อไปเราจะทำการคืนเปลือกหอยให้ทะเลสำหรับเปลือกหอยแบบนี้นะคะคือเปลือกหอยสองฝาก็อย่างพวกหอยแครงหอยแมงภู่นะมันจะไปคืนแคลเซียมให้กับสัตว์ทะเลเนาะมันจะเป็นใช่ไหมมันจะไปคืนแคลเซียมให้กับทะเล เดินเร็วจังตัวเล็ก วันนี้นะคะเราก็จะมาคืนเปลือกหอยหลังจากที่เราขึ้นไปคืนบ้านให้น้องปูเสฉวนแล้วนะฝาสำหรับหอยสองฝานะคะแล้วก็เราคืนสู่ทะเลเนาะเพราะว่าชายทะเลมันต้องมีเปลือกหอยไม่ใช่มีขยะ
ชายทะเลมันต้องมีเปลือกหอยไม่ใช่มีขยะ
เจอขยะก็เก็บไปแล้วก็โปรยเปลือกหอยแทน อืม นี่ คืนไปมันจะไปเพิ่มแคลเซียมให้สัตว์ทะเลนะคะ น้องๆสัตว์ทะเลบางพวกก็จะทานเปลือกหอยเป็นอาหารด้วย น้องปูเสฉวนทานเข้าไปก็จะอึออกมาเป็นทรายก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับปลานกแก้ว เย่
มันมีอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูความสวยความงามของพาราไดซ์บีชด้านบนกันนะ
ใช่สวยมาก
หาดนี้คือสวยมากอ่ะ ชื่อหาดว่าพาราไดซ์บีชเป็นหาดเล็กๆ เงียบๆนะคะ ไม่แทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยตอนนี้ พี่โบ๊ทบอกว่าหาดตรงเนี้ยค่ะ เขาเอาไว้จัดงาน full moon party สวยมาก
สักที่หนึ่งสักประมาณ
แล้วถ้าอย่างที่น้องที่เดินเยอะๆอยู่แถวชะอำซึ่งมันไม่ได้มีไม่ได้เป็นหาดที่ติดเขาแบบนี้อะพี่
อีกแบบหนึ่งอีกพันหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อ๋อมันจะมีหลายสายพันธุ์ก็คือเรา
ใช่ อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องให้เก็บขยะกัน
เขาเก็บกันบริเวณไหนคะ
ขยะเหรอ
ค่ะ
แล้วแต่ตรงนี้เรามีคนงานของเราอยู่ เห็นไหมอินโดนี่แหละเดียวกัน
อ๋อ คือขยะบริเวณนี้มันเป็นขยะมรสุมอะค่ะคำว่าขยะมรสุม ก็คือขยะที่แบบว่าพัดมาตามลมมรสุมอะค่ะ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะต้องมีอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรณรงค์นะเราก็ควรจะรณรงค์ที่จิตสำนึกของคนเพื่อไม่ให้ทิ้งขยะ เพราะการเดินเก็บขยะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ดูสิ อันนี้มาจากไหนเอ่ย อย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างจากที่เดินดูนะ คือแบบว่าขยะมันก็ไม่ใช่ของไทยอ่ะ อย่างอันเนี้ยน่าจะเป็นพม่า ไม่ใช่พม่าด้วยมาจากศรีลังกา อันเนี้ยมาจากศรีลังกา คือแบบว่าเราต้องรณรงค์ที่จิตสำนึกแล้วแหละ อันเนี้ยเพราะมันเป็นมันมาทาตามทิศทางลมขยะไม่ได้ผิด
เพราะฉะนั้น
ผิดที่คน
เราจะใช้คำว่า
สำหรับปูเสฉวนเปลือกหอยที่เราจะคืนให้ปูเสฉวนนะคะ เราก็ต้องดูก่อนเนาะว่าพื้นที่ที่เราจะนำเปลือกหอยไปให้น้องอ่ะ น้องมีลักษณะแบบไหน เป็นสายพันธุ์แบบไหน เพราะว่าบางสายพันธุ์ก็อยู่แค่ในทะเล บางสายพันธุ์ก็จะอยู่ทั้งบนบกทั้งในทะเล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษานิดนึงเพื่อที่ การกระทำเราจะได้ไม่สูญเปล่านะ